สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าวิธีการทำให้เครื่องเร็วและเสถียรมันคือยังไงนะครับ ที่ผมใช้คือ สอง แอป คือตัว Set ซี พี ยู ตัวนี้ครับ ไอ Sitter ตัวนี้ครับหนึ่งตัวกับอ่า Set ซี พี ยู อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งลง สอง ตัวนี้ได้ใน Play Store นะครับ ก็ตัว Sitter นี่ก็จะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยหนึ่งแหละ กับเจ้าตัว Set ซี พี ยู นี่ก็หกสิบ หกสิบเจ็ดบาทนะครับ แล้วเครื่องที่จะลง สอง แอปนี้ก็คือต้องทำการ root แล้วนะครับ โดยใช้ root อะไรก็ได้ครับ แต่ที่ผมใช้คือ King Root แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ลง BusyBox ไว้ด้วย ก็คือ BusyBox ผมก็ใช้เป็น BusyBox Pro นะครับ ครับนี่ครับ ลงสี่แอปนี้ให้ครบ เสร็จแล้วก็ลง Set ซี พี ยู นะครับ ก็คือ root เครื่องเสร็จแล้วก็ลง Set ซี พี ยู ครับ Set ซี พี ยู ก็จะมีหน้าที่ในการเพิ่มสัญญาณ ไอ โอ ครับ ถ้าพูดตามหลักภาษานะครับ ก็คือ เพิ่มสัญญาณ ไอ โอ ให้บวกขึ้นไปนะครับ จากที่เดิมๆอยู่ประมาณร้อยกว่าๆก็จะเพิ่มเป็นสัญช่องสัญญาณเป็น สี่พัน ช่องนะครับ ตัวบนนี่คือตัวที่คอยสแกนแอปที่ทำงานพื้นหลังนะครับ ให้ติ๊กออก เพราะว่าบางทีเรารันแอปพื้นหลังเยอะครับ มันจะได้ไม่ไปรบกวนการใช้งานของเรานะครับ แล้วก็วิธีการเซตค่าก็อย่างง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ก็กดเพิ่มสัญญาณ ไอ โอ แล้วก็กด set set อ่า set on boot ไว้นะครับ กด set on boot กับเพิ่มสัญญาณ ไอ โอ ไว้นะครับ แล้วก็ปรับตัวล่างนี้นะครับ แล้วแต่เลยครับว่าจะใช้เป็นตัวไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเครื่องช้ามากนะครับ ก็ให้ใช้เป็นตัวบนเลย แต่ถ้าเกิดว่าแค่กระตุกนิดๆหน่อยก็เป็นตัวกลางดีกว่าครับ มันจะได้ไม่กินแบตครับสำหรับ Sitter ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Set ซี พี ยู นี่ก็คือ set set แบบปกติครับ ก็คือ set set ซี พี ยู ก็เซตตามระบบที่เคยเซตกันนะครับ แต่ว่าต้อง root ก่อนครับ พวกนี้จะเป็นโปรแกรมที่ต้องการการ root นะครับ ครับสำหรับการแนะนำวิธีการทำให้เครื่องเสถียรขึ้นแรงขึ้นนะครับ ถามว่าแรงขึ้นไหมก็ใช้ได้เลยอะครับสำหรับเครื่องนี้ก็มีสเปคอยู่ที่เดี๋ยวผมจะให้ดู เออเครื่องผมเก่ามากเลยแหละ จะเป็นเครื่องรุ่นอ่า Galaxy Pocket Neo อะครับ จะมีสเปคที่เก่ามาก เดี๋ยวผมจะเปิดด้วย Z ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู Z นะครับ ก็คือเนี่ยครับ ตามนี้เลย ซี พี ยู core เดียวนะครับ หนึ่งแกนสมอง อมีความเร็วอยู่ที่ แปดหนึ่งสี่เก้าไอ้แปดสี่เก้า นะครับ ก็คือ แปดร้อย กว่าเมกเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งจิกนะครับ ความเร็ว ซี พี ยู ของผม เอ่อ เนี่ยครับ รันเต็มครับ เพราะว่าผมเปิดระบบตัวนี้เปิดเปิดระบบ Set ซี พี ยู ไว้ที่อ่า on demand นะครับ ใช้ระบบหุ่นยนต์ on demand นะครับ ก็คือจะวิ่งเกือบเต็มนะครับ เออผมลืมบอกในตัว Set ซี พี ยู ไปว่ามันต้องใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งก็ออกออกมาบอกแล้วกันนะ อันนี้ขอแนะนำแอปแค่เพียงคร่าวๆครับ ครับแรมของผมก็น้อยครับแรมของผมก็แค่เท่าไหร่ ห้าหนึ่งสองแล้วมั้งอยู่ไหนแล้วแรม ครับ แรมอยู่ไหนวะ อ้าวหลุดเชี่ย ไหนแล้วว่าแรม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  แรมไม่อยู่หน้านี้ ครับเนี่ยชื่ออุปกรณ์ผม โอเคเนี่ยครับ Samsung Samsung Galaxy Pocket Neo นะครับ แรมแรมแรมอยู่ไหนวะ อ่าเนี่ยครับแรม แรมอยู่ที่อ่า สี่สี่สอง ครับสี่สี่สองเมกนะครับแรมไม่ถึงกิกแรมไม่ถึงห้าร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำโดยละเอียดอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ